สวัสดีครับอยู่กับผม เจ เค แอล นะครับผม ก็ในคลิปนี้ <laughs> ผมก็จะมาทำการอ่าเปิดซีรี่ ดองบี้ วี สอง นะครับผมเพราะว่า วี หนึ่ง ผมได้ถล่มรูบี้ไปแล้วนะครับในเดือนนี้นั่นเองนะครับเป็นจำนวน ห้าพันหนึ่งร้อย รูบี้เลยนะครับผมซึ่งเป้าหมายไอของ ไอ ดี นั้นคือ เจ็ดพัน นะครับซึ่งเหลืออีกแค่ สองพัน ผมก็อดใจไว้ไม่อยู่นั่นเองนะครับผม ซึ่งอ่า วี สอง นะครับผมจะเก็บไปเรื่อยๆเลยนะครับผมไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าจะต้องเป็น เจ็ดพัน นะครับเพราะว่า ถ้าเดือนหน้าเป็นโคโลโบที่ผมเป็นอนิเมะที่ผมชอบผมก็อาจจะทำการเปิดตั้งแต่โคโลโบหน้าเลยนะครับ แต่ก็ต้องแบ่งเปิดนั่นเองนะครับเพราะว่าเปิดถ้าเปิดตัวก็จะเปิดเอาแค่การันตีนะครับแต่ว่าเกียร์ผมจะไม่เปิดนะครับเกียร์ถ้าเป็นเกียร์ผมจะรอรอบเกียร์โดนแน่นอนนั่นเองนะครับผม ซึ่งอ่า ดองบี้ เจ็ดพัน ผมก็ยังคงต้องเล่นต่อไปนะครับและ อ่าอัปเดตเรื่อยๆนะครับและดองบี้ไปให้ถึง เจ็ดพัน ให้ได้นะครับ ส่วน ไอ ดี นี้ผมคิดว่าถ้ามันสร้างในรอบโคโลโบก็น่าจะปั้นง่ายกว่านะครับเพราะว่า เราได้ตั๋วกาชามาและไปเปิดตู้โคโลโบนะครับเรามีโอกาสได้ตัวคู่เทพของโคโลโบนั่นเองนะครับผม ซึ่ง ไอ ดี นี้ผมก็จะปั้นแบบอินดี้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ผมเน้นเล่นถ้าเข้าเกมเล่นแล้วเจอตัวที่ชอบผมก็มีความสุขแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องมีตัวเก่งหรืออะไรมากมายนะครับแต่ว่า โคโลโบนี้ผมเกลียดเจ้าตัวทรายเป็นที่สุดเลยนะครับเพราะว่า อ่า ไอ ดี ที่ผมเคยทำลงช่องเป็น ไอ ดี สายฟรีนะครับผมเปิดได้ทรายสองตัวเลยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับเป็นหลักฐานนั่นเองนะครับผมซึ่งแบบจะมาทำไมเยอะแยะก็ไม่รู้นะครับผมกล่องการันตีของ ไอ ดี ดองบี้ เจ็ดพัน ก็ได้เป็นเจ้าตัวทรายอีกเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่าโคโลโบนี้ค่อนข้างที่จะเกลือเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับผมนะแต่สำหรับคนอื่นผมก็คิดว่า ก็คงจะเปิดได้ตัวดีๆกันนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับ ไอ ดี นี้ผมก็จะเติมแค่แพ็คเริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า อ่าแพ็คเริ่มต้นทำให้เราได้ลุ้นตัวแสงมืดในตู้นะครับและมีเกียร์เอาไว้เล่นต้นเกมได้นะครับก็จะมีถุงมือบราวน์นะครับคาทาโคนี่อ่าถุงมือแซลลี่นะครับส่วนเกียร์ช่องท้ายผมคิดว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นเองนะครับผม ซึ่งเกียร์ช่องท้ายก็จะเป็นเข็มกัดแซลลี่นะครับ โอเคครับก็ สำหรับ อ่า ไอ ดี นี้นะครับก็ผมต้อง ขอตัวทำการขอตัวไปฟาร์มก่อนนะครับและ มาเจอกันในคลิปต่อไปน่าจะเป็นคลิปเปิดกาชาตู้โคโลโบนะครับก็น่าจะมีตู้เปิดกาชาคลิปเปิดกาชาคลิปเดียวนะครับและผมก็จะไปเปิดนอกรอบนะครับ เพราะว่าผมเป็นพวกมืออยู่ไม่นิ่งนะครับมีตั๋วกาชาปุ๊บก็อยากสุ่มเลยนะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปละครับผมสวัสดีครับผม